ก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้มา สำรวจหมายเจ้าพระยานะครับแถว อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหมายธรรมชาติครับ แต่มันมีตอ มีอุปสรรคใต้น้ำค่อนข้างจะเยอะนิดนึง หมายที่ตกปลาเล็กกันครับหมายนี้ปลาใหญ่ๆไม่ค่อยจะมีนะครับ ช่วงนี้เป็นน้ำลงนะครับ หลังจากที่ลงเบ็ดไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงได้ครับ มันก็เริ่มมีอาการกินเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นปลากระมัง มาแล้วครับกระมังสวยๆ สวยงามไซส์เท่าฝ่ามือเลยนะครับ ปลาสร้อยก็มีนะครับหมายนี้ เมื่อกี้ก็ทำนวลจันทร์หลุดไปตัวนึงครับเบ็ดมันติด น่าเสียดายมาก หลังจากที่เราตกไปประมาณ3 ชั่วโมงครับ เราก็ต้องเปลี่ยนกระชังใหม่ เพราะว่า ได้ปลาพรม 2-3 ตัวมันตัวใหญ่ๆนั่นเลยมันจะทับปลาเล็กตายนะครับ หมายนี้ปกติ แล้วเขาจะตกปลาเล็กกันครับเพราะว่าน้ำมันตื้น ผมก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งที่2ครับครั้งแรก มาตอนบ่าย 3ถึง5 โมงเย็นก็ได้ปลาตะเพียนไป ประมาณ20 ตัวได้นะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ดูจะทุลักทุเลนิดนึง ตักปลาก็ต้องตักเองนะครับผักก็กวน ไม่รู้ว่ามันปลามันจะกินขนาดนี้นะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับดูดิ ตัวสวยๆนะครับปลากระมังปลาตะเพียน หลังจากปลานวลจันทร์หลุดไปนะครับ ตัวแรกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ แก้แค้นสำเร็จครับ ตัวนี้ก็ประมาณ4 กิโลนะครับ หลังจากได้ตัวแรกมาตัวที่สองก็ตามมาติดๆนะครับ ไซส์สวยกว่าตัวแรกอีกครับตัวนี้ หลังจากที่เราตกปลามาทั้งวันแล้วนะครับ เรามาดู ผลประกอบการในวันนี้นะครับ ดึงไม่ขึ้นนะครับ ติดขอบปูน รอสักครู่ครับ มาแล้วนะครับ เป็นไงครับ ตัวปลาสวยไหม ที่เห็นก็จะมีปลานวลจันทร์2ตัวแล้วก็ปลาพรมอีก 4-5 ตัวนะครับ สรุปตกปลาวันนี้ได้ทั้งหมด14 กิโลนะครับ ประมาณนี้ พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ